นิมมาพรนันดำงามมองเศร้ามึงเจ้าจงขี่แมวทอง เข้ามาเอาเครื่องสักการะบูชาฝูงข้าได้ให้บัดนี้ก็การเทินดูลาภภาษีมึงเจ้าอยู่เมืองชื่อว่าทักขินนครนั้นมีเครื่องทนิมมาพรอัน ขาวเขียวงามมองเศร้า เมืองเจ้าจงขี่ราชสีทอง มาเอาเครื่องสักการะบูชาฝูงข้าได้ให้บัดนี้เทินนุราปหาม เมืองเจ้าอยู่เมืองเสวาปสิมานครนั้นมีเครื่องธนิมมาพรนั้นขาวงามอ่านขาวเรื่องงามเบาเสามึงเจ้าจงขี่นักทองมาเอาเครื่องสักการะบูชากูจังให้บันนี้เดินดูลาเบาอกมึงเจ้าอยู่เมืองสวาอุดรนครมีเครื่องธนิมมาพร อ่างขาวงามมองเสามึงเจ้าจงขี่สังทองเข้ามาเอาเครื่องสักการะบูชาฝูงข้าจังให้บัดนี้เทินดูลามพระโห มึงเจ้าอยู่เมือง